จ้า มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้พามาป่าเด้มื้อนี้ โอ๊ยบ่แม่นป่าดอก พามาเรือนเอื้อย มาเก็บผัก ผักตำลึงฝรั่งเขาเจ้าว่า นี่เห็นบ่ ผักตำลึงฝรั่ง มันเกิดยอดกำลังอั่วรั่วเลย เก็บไปแกง ใส่ต้มจืดแหน่ ลวกกินกับป่นแหน่นี่ล่ะ นี่ล่ะจ้ะ มีดอกพร้อมเดะ ผักบุ้งฝรั่งเขาเจ้าว่า หลายหลาย บ่ต้องไปเก็บไกล เดี๋ยวนี้มันกำลังขึ้นอยู่ข้างเรือนเอื้อย มันขึ้นนำอั่น มันเป็นต้นเก่ามันเนาะ มันก็ขึ้นนำกกไม้ มันก็เลื้อยไปเรื่อยเรื่อย เดี๋ยวนี้แผ่ว่าซั้น เพิ่นก็บ่ได้ตัดถิ้มไว้ท่าเก็บกินเนาะ ปลูกไว้ยามมันอั่นจั่งซี้ล่ะ หน้านี่ล่ะ หน้าร้อนหน้ากำลังแตกยอดแตกหยังจั่งซี้ พอได้เก็บกินอยู่เดะ พาย่างเบิ่งเรื่อยเรื่อยพี้บักหลายหนึ่ง ตาสะออนเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพู้น ทางพู้นก็มีเดะเดี๋ยวนี้ พู้นน่ะ อั่วรั่วอยู่แหม โอ้ยโซ เก็บไปลวกเนาะ กินกับป่นกินกับแจ่วแซ่บปะโทเดะนี่ มาเด้อ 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 ผู้ใดอยากกิน ฝั่งทางนี้มีผักหลายเด้อ บ่ต้องไปเก็บอยู่ป่า ฝั่งนี้มีหลาย มามามา สิกินเผื่อดอก ผู้ใดบ่ได้มา เบิ่งแหน่ อั่วรั่วอยู่ป๊าดโถ บ่ได้ไปหาไกลยาก บ่ได้เข้าป่า ของกิน ริมรั้วริมรั้วเขาเจ้าเอิ้น ผักสวนครัวรั้วกินได้ ตรงสเต็ปเลยเลาะนี่ ข้างเรือนปั๊บเลย ถ่ายเบิ่งเรื่อยเรื่อยจ้า เทปนี้พามาเบิ่งผัก แต่ว่าบ่ได้เข้าป่า ผักอันนี้ก็กินได้เมืองนอกนะ เจ้าเอิ้นผักตำลึง ตำลึงฝรั่งว่าซั้น ประมาณนี้ล่ะจ้า อยู่ฝั่งใดก็หากินเด้อจ้า ผู้ใดอยู่เมืองนอก เป็นประมาณนี้ล่ะ กินได้กินได้ ผ่าน เขาเจ้าเคยกินมาแล้ว นี่ล่ะตำลึงฝรั่ง ตำลึงฝรั่ง ตำลึงฝรั่ง